น้ำมันพืชครับ จบจากคู่นี้ก็เป็นคู่ชิงนะครับชนะเลิศนะครับ สายธรรมชาติสายยกปัดลูกนี้โอ้โหผู้สาประตูสุดยอดนะครับ เรียกว่าเชฟได้3ลูกทีเดียว โตกลับกับทิ้งได้บอลเดียว บางมีครับนี่ตัวเล็กแต่ว่านี่หลักดีกว่าก็ได้บอลกว่าครับ บอลในฟาวล์ครับ นี่ถือว่าเอามือยันครับ กรรมการในตาเดียวทีเดียวนะครับ ฟรีคิกของทีมมาลีครับ แต่ก็ตอนนี้ก็0-0นะครับ ขวาโอ้โหหลังเท้าเลยสูงไปนิดนึงครับ ยิงแต่ละดอกนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ ลูกตั้งแต่ระวังตัวของทีมน้ำมันพืชครับ เล่นสั้นๆครับ เปิดได้ง่ายก็มองครับ แม่โดนบีบเลย เป็นลูกทุ่มของทีมมาลีครับ โดนบีบนี่เปิดยากลูกนี้ครับ ทุ่มเข้าไปกลางขวาบ้างครับเจาะมาโอ้โห เจาะแรงจริงๆลูกนี้ เปิดยาวขึ้นมาเลยครับ แม่มองนี่หลับตามองครับตรงนี้
โกให้เสียงเพื่อนด้วยโก
เปิดไปซ้ายของสามประตูของทีมมาลีครับมองกับขวาเนี่ยมาทางซ้ายบ้างคนนี้ครับใช้ความสามารถโยกไปโยกมาครับเจาะในการเจาะครับจับโอ้โห ลูกนี้แม่ จะพลิกยากครับ ลูกทุ่มของทีม นี่กับน้ำมันพืชอีก จุลมุนอยู่ฝั่งซ้ายเอาแล้วก็จะเก็บได้บอลก็มาตบทางซ้ายโอ้โห มันหักข้อเกินไปนะครับ บุกขึ้นมาโอ้โหยิง ครึ่งสนามทีเดียวครับสำหรับทีมน้ำมันพืชครับ เป็นลูกตั้งแต่ประตูของทีมมาลีครับ เปิดไปทางซ้ายโอ้โหแต่เกี่ยวไม่ได้ครับ บอลอยู่มาลียังเก็บได้เปิดยาวนะครับ มันพืชครับซ้ายเติม เป็นสเต็ปที่เดียวครับ ของบอลได้มากกว่านะครับสำหรับทีน้ำมันพืชครับ ถอยหลังตัวสุดท้ายนะครับ ไปทางซ้ายสำหรับดีน้ำมันพืชครับริมเส้นซ้าย จ่อเลียดและชิงไปไม่ทันกันเติมไม่ทันกับเล่นครับเอามาลีตัดได้ดูกันจังหวะครับ ริมเส้นดูกับขวาโยกกันรูปร่างใหญ่นะครับยัดตรงนี้โอ้โห สามตัวยังเซฟได้สำหรับผู้สามตัวของนี่น้ำมันพืช หมายเลข48เองของมาลีนี่ยัดอีกนะครับ นี่มุมนี้ถ้าไปมีนะครับ แหม่ จะพลิกยากครับ ลูกทุ่มของน้ำมันพืชครับ ทุ่มขึ้นมาดูทุ่มจังหวะลูกกับมาลีตัดได้ครับเปิดไปแดนกลางครับหลัง 2-3 ครับ มาไปเองก็โอ้โหยากครับ
ไม่ฟาวไม่ฟาว
โอ้โหขยันจริงๆครับ เด็กมาดีครับเอาละซ้ายได้นะครับนี่ครับ แข็งแกร่งดูครับใครแข็งกว่าลูกนี้เอาได้ครับมาลีครับขวายังไม่ยิงกับแปรกันกลางโอ้โหยังไม่เสมอแนวรับของทีมนี่มาพูดครับโอ้ยังเกี่ยวได้ลูกนี้เกือบเป็นประตูครับนี่แหละครับดูแล้วเหนือกว่าแต่ไม่แน่จังหวะขึ้นมานี่พลิกได้สำหรับทีมมาลีครับโอ้โห ไม่ฟาวสำหรับทีมน้ำมันพืช ฟรีคิกอยู่ฝั่งขวาครับนี่ซ้ายธรรมชาติเปิดเล่นกลางกับยิงทุ่งโหมุกสาตูโอ้โห สุดยอดในลูกสาประตูครับ